สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทาง YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่ถูกฟ้องหย่าฟ้องชู้นะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวหรือทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกแน่นอนครับถ้าถูกฟ้องหย่าฟ้องชู้เนี่ย เราได้รับหมายศาลวันไหนอันดับแรกเราต้องไปดูว่าเราได้รับหมายศาลวันไหนเพราะวันที่ได้รับหมายศาลเนี่ยจะเป็นวันที่เราต้องยื่นคำให้การนะครับโดยปกติถ้าเรารับเองจะต้องยื่นคำให้การต่อสู้และรีบติดต่อทนายความภายในสิบห้าวันแต่ถ้าเราไม่ได้รับเองแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ศาลนำหมายศาลมาปิดไว้ที่หน้าบ้านเขาเรียกว่าวางคำคู่ความไว้หน้าบ้านเนี่ยณภูมิลำเนา จะต้องนับ จากวันยื่นคำให้การกี่วันนะครับจะต้องนับสามสิบวันนับจากวันมีการปิดหมายนั่นเองนะครับทีนี้อันดับแรกเนี่ยจะต้องดูอันนี้อันดับที่สองนะครับเราจะต้องรู้นะครับว่าเขาฟ้องเราในข้อหาอะไรเขาฟ้องหย่าเขาฟ้องชู้นะครับฟ้องเรียกค่าทดแทนเป็นเงินเท่าไหร่ เรียกอำนาจปกครองบุตรเรียกสินสมรส เป็นเงินเท่าไหร่นะครับเราดูแค่เบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ เราต้องเวลาเราจะถามทนายหรือว่าจะถามอะไรเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเราจะต้องดูประเด็นพวกนี้ก่อนว่า เขาฟ้องเรื่องอะไรจริงไอ้เรื่องจริงไม่จริงเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเขาฟ้องเรื่องอะไรเหตุหย่าเพราะว่ามีชู้ละทิ้งร้างไหมนะครับแล้วก็ฟ้องเรียกเงินค่าทดแทนจากจากชู้เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่สินสมรสหารถูกต้องไหมหนี้สินหารถูกต้องไหม แล้วก็บุตร ค่าประกันและเลี้ยงดูบุตรค่าเลี้ยงชีพนะครับก็เราต้องไปดูพวกนี้ส่วนข้อที่สามเนี่ยเราจะต้องดูนะครับในรายละเอียดของหลายๆเรื่องที่เราว่ากันก็คือมีเหตุหย่าเหตุที่ฟ้องมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมเท็จไหมนะครับแล้วเราจะมีหลักฐานอะไรแก้คดีเขาพูดไม่จริงแต่เราไม่ติดใจหย่าเราต้องไปศาลไหมนะครับ ถ้าเขาพูดพูดฟ้องมาไม่จริงเราไม่ติดใจเราก็ไม่ต้องไปศาลเพราะไม่มีผลอะไรเราถูกฟ้องชู้นะครับเราไม่มีทรัพย์สินเราไม่มีรายได้เราเป็นนักศึกษาเราเพิ่งทำงานนะครับ เราก็ไม่ต้องไปศาลเพราะไม่ติดคุกนะครับไม่มีผลอะไร นะครับอันนี้คือจะพูดอยู่เสมอๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเราจะต้อง ติดต่อทนายความอย่างไรนะครับอาจจะติดต่อทนายความนะครับค่าจ้างเป็นยังไงนะครับพูดโอเคไหมนะครับถูกคอไหมนะครับทนายความแนะนำได้ ให้เราเข้าใจในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงและแนวทางการต่อสู้คดีไหมประเมินรูปคดีแล้วผลมันน่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าทนายเป็นคนตัดสินการตัดสินก็อยู่ที่ศาลนะครับทีนี้ประการต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะแบบว่า แนวทางที่เราคิดเบื้องต้นเนี่ยเราจะไกล่เกลี่ยไหมหรือเราจะสู้คดีเนี่ยทนายส่วนมากก็จะถามว่าท่านต้องการสู้หรือไกล่เกลี่ยนะครับถ้า ต้องการสู้สู้เพราะอะไรสู้เพราะว่าค่าเสียหายเกินจริงนะครับต้องการขอลดค่าเสียหายแต่เป็นชู้จริงอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีประเด็นตรงนี้เข้ามาได้นะครับก็อยากจะให้ดูในเรื่องเบื้องต้นประเด็นอยู่แค่เท่านี้แหละที่ว่าเราจะไปคุยกับทนายเนี่ยโดยโดยหลักๆเนี่ยมันจะมีประเด็นอยู่เท่านี้ส่วนรายละเอียดของคดีจะจริงไม่จริงเนี่ยทนายก็มาอ่านเองได้แล้วก็ถามท่านได้แต่ว่าเวลาท่านนะครับปรึกษาทนายท่านใดก็ตามเนี่ยท่านก็ต้องดูไอ้ประเด็นพวกนี้ลำดับแรกนะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ